เนี่ยให้เติมแบบนี้นะฮะ ให้น้ำเงินลงล่างนะครับ แต่เวลาเราไล่ น้ำยาแอร์เหลวนะครับ เราต้องเอาตัวสีแดงลงล่างนะครับ เพื่อ ไม่ให้น้ำยาเนี่ยนะครับ มันไหลเป็นของเหลวเข้าไปนะครับ อย่างนี้นะฮะเราตั้ง เอาสีแดงลงล่างนะฮะมันจะดูดเอาไอของแก๊สเข้าไปนะครับ ดูอีกรอบนะฮะเราเปิด copper นะครับ ตัวนี้เราเปิดวาล์วไว้นะเปิดวาล์วไว้นะครับเพราะว่าตัวนี้แรงดันสูงเนี่ย มันจะทำให้วาล์วพังนะฮะ เปิดของ copper นะฮะ ไม่ต้องเปิดเยอะนะฮะ อันนี้เราเปิดไว้เลยนะฮะฝั่ง low นะครับ อ่าเราก็จับตั้งนี้นะฮะ นี่เราเช็คน้ำมันคอมไปด้วยนะครับ ไม่ดำไม่ขุ่นไม่สกปรกนะฮะถือว่าระบบดีนะฮะ ดูอีกรอบนะครับ เราก็ปิดนะครับ เราเช็คได้นะฮะว่า มันใสไม่ใสนะฮะ จับตั้งอย่างนี้นะฮะ ให้มันดูดเอาไอเข้าไป ปิดวาล์ว copper เลย หลังจากปิด copper นะครับอันนี้ดูดเอาแก๊สเข้าไปแล้วนะฮะ แล้วก็ค่อยปิดวาล์วนะฮะ วาล์ว อันนี้ก็ให้ดูดเข้าไปนะฮะ น้ำมันคอมมันจะไม่ดูดเข้าไปนะครับเพราะมันต้องมีแรงดันที่สูงนะครับตัวนี้แค่ประมาณ สามสิบ พี เอส ไอ มันดูดไม่เข้านะครับของเหลว ก็พยายามดูดดูดเข้าไปนะ ทีนี้ฝั่งนี้เราปิดได้เลยครับ อันนี้ดูดดูดดูดใช่ไหมดูด เวลาเราเปิด copper เนี่ยไม่ต้องเปิดสุดนะครับ อ่าเราก็ ปิดได้เลยครับ copper นะ ก็ ปิดวาล์วครับ ถอดออกได้เลยนะฮะ นี่ก็ถอดออกได้เลยนะครับ กดดูอีกรอบนะครับ เติมเพิ่มประมาณ ยี่สิบ ซีซี